เป็นเลข
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ หลายคนนะคะก็รอคอยโค้งสุดท้ายของอาจารย์จดิตนะคะ จะมาย้ำให้เน้นๆนะคะ งวดก่อนก็ให้ไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นงวดนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะ โค้งสุดท้ายวันนี้จะย้ำให้ตัวเดิมหรือเปล่านะคะ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ
ขอพุ่ม
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำพิธีนะคะ
ขอสารแม่สารลูกสารก็ดี ปูอยู่ในสกลางหางคิ้ว
เสียงพญานาคนักรบปู่องค์ดำเนาะ
สิบนิ้ว
ยังโค้งสุดท้าย
ศรัทธาในบารมี ด้วยคุณงามความดี สาธุสาธุสาธุ มืออื่นนี่ล่ะปู
มาพรุ่งนี้เนาะ อืม
อืม อืมก็ขอให้ ปูจงโปรดจงผายใยค่ายใยเสื่อมเด้อปูเด้อ ลูกหลานก็บ่มีหยังหลายดอกปูเอ้ยมาจุดถูกจุดเทียนมา ถวายดอกไม้พวงมาลัยเป็นธรรมบูชาก็บ่ฮู้เลยว่าอาจารย์สิได้เลขตัวใด
อืม
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยมาทำพิธีขอเพิ่นนี่ล่ะ
ตอนนี้นะคะอาจารย์จเด็ดก็จะเริ่ม
ครับผม
พิธีขอจากปู่องค์
ทำพิธีนะคะ
อันเลข
ดำเนาะ
ขอเลขขันน้ำมนต์นะคะทุกท่าน
ถูกใจกับผู้ใดก็ถือว่าได้ตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็ยังบ่ฮู้เลยนี่เทียนก็ยังบ่ทันจุดเลย
ผม
ครับแต่ว่าเข้ามาหลายงวดนะ
อืม อืม
อืม
แต่แต่ฉายาของอาจารย์ก็สองตัวไม่รองใครอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
สองตัวไม่เคยเป็นรองใครนะครับฉายาของอาจารย์จเด็ด
ว่าก็ได้ อืม
ไม่ว่าจะ
อืม
เดี๋ยวนาทีระทึกใจนะครับ
เก่งมาจากไหน
ก่อนอาจารย์ก็ถือว่าเศร้าเมียไปนำละอาจารย์ก็สวดหลาย
ครับอาจารย์ ครับ ครับ
สองสามมือก่อนอาจารย์เนาะฝันนั่นพ่อเนาะอาจารย์
อืม
ครับผม
ก็เลยฝันฝันว่า
ฝันโอเค
เขาบอกความฝันครับ
อืมฝันฟัง
ถ้าถ้า
เพราะว่า
ลองลองตีความฝันอาจารย์ดูเนาะ
อาจารย์ฝันเนี่ย
ครับ
บางทีก็
แม่น
เพราะไม่คิดว่าอยากจะฝันกับฝันนี่เลยบางทีโดนจังสิฝัน
ครับ ครับ
บางทีอยากฝันกับบ่ฝันเด้
อืม
อาจารย์ฝันฝันสามมือติดเลย
ตีความฝันดูเนาะ
ฝันเห็นช้างเผือกมาหา
อืม
โอ
ครับ
้
ช้างเผือกเพิ่นมีแต่งตัวมีเขียนเขียนหน้ามีหยังปกกระหม่อมเพิ่นนี่แหละ
ฝันดีนะเนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็มีผ้าปกหลัง มาหา มาขึ้นแรกก็เห็นช้างเผือก
ครับ
บัดนี้มามือที่สองก็เห็นช้างเผือกตัวเก่าแหละ
อืม
โอ้
บัดนี้มาขึ้นที่สามอีก ฝันเห็นช้างเผือก กับแม่ยิ่งกับอีกผู้หนึ่งเอาง่าช้างมาให้
ครับ ครับ
คู่หนึ่ง เลยเอาไว้ไว้เอามาให้จานหยังจาน เอ่อ เลยว่าของ มีค่าด้วยนะโอ้ยจานยังคนผู้น้อยอยู่ก็เลยว่าเอาไปเถอะอาจารย์พนะว่าอาจารย์ก็เลยจับ
ครับ
รับเอาง่าช้างคู่หนึ่งกับพร้อมกับช้างเผือก
อืม
ครับอาจารย์ฝัน จักว่า เขาจะว่าคันมันตีเป็นความฝันอาจารย์ก็ตีว่าเป็นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวแต่พี่น้องจะพิจารณาเอา
สามคืนติดเลยเหรอครับอาจารย์
แม่นเราว่าที่นี่ หมู่บ้าน
ตีดูนะ เอฟ ซี เนาะ
หมู่บ้านนี่แหละ
กับอาจารย์
ครับ
อ่าครูบาอาจารย์เพิ่นสิมีงาน อยู่ที่วัด อาจารย์ก็เลยไปปัดกวาดวัด ไปทำความสะอาดวัดเก็บขยุงขยะ
อืม
ทำความสะอาดซอยเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นมีงานอยู่วัดน่ะนะ
เฮ็ดงานในวัดวะ
แม่นครับ
ส่วนหลายอาจารย์สิอยู่วัดใดครับ ประมาณ
ส่วนใหญ่อาจารย์ก็พุ่นละอยู่ทางวัดทางลำชีพุ่นละทางบ้านอ่า
อ๋อ
อ่าพุ่นละทางเสม็ดพุ่นละ
ทางเสม็ดทางไปลำชีเนาะครับ
ครับผมทางไปลำชีทางเขาพุ่นละ
ครับ
อาจารย์ก็ไปซอยงานเพิ่นอาจารย์ก็บ่ได้มีหยังดอกแต่ว่าอาจารย์ก็ไปร่วมอนุโมทนาออกแห้ง
ครับ ครับ
กำลังสินอนพอดี บัดนี้นี่งูใหญ่เป็น เลื่อยผ่านหน้าอาจารย์ไหมจักว่ามาจะใส่
อืม
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม
ก็เลยว่าโอ้สงสัยเพิ่นมาให้โชควะก็เลยว่า
ครับ
งูบักใหญ่หนึ่ง โอ้ มื้อนี้ก็เลยได้ได้ได้ ได้มาก็เลยว่าไว้ก็ว่าสิโอ้มาขอปู่กันนะโค้งสุดท้ายก็ได้คือเพิ่นโปรดเพิ่นไผ
ครับ เพื่อปู
ตอนนี้นะคะก็จะเริ่มพิธีนะคะ หยดเทียนนะคะ ขอเลขที่ขันน้ำมนต์นะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ
ตอนนี้นะครับ
มารอรับชมไปพร้อมๆกันค่ะว่า
เป็นเหรียญโบราณนะ
อาจารย์จะเด็ดจะได้ตัวไหนนะคะ
ที่แล้ว ก็ขอผลละเชิญขอผล
ได้หย่อน เหรียญโบราณนะคะ ได้ลงไปในขันเนาะ
ตอนนี้ได้เหรียญโบราณไม่ใช่เหรียญเก่า เหรียญเก่า เป็นจังไดเนาะเขามาเบิ่งคือเงียบอีหลีเลยเนาะ
หอมเด้อปู่ หอมหอมครับผม
อ่าหอมครับ
หอมหอม
หอมเด้อปูเด้อ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ เลือกขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งด้วย
อืมใหญ่เสื่อมใหญ่ค่ายใหญ่อับให้อายเขา ใหญ่จืดใหญ่จางใหญ่หอยเด้อปู่เด้อ ดังมาแต่ใส่ละสั่งก็คอยนี่ล่ะ
พรุ่งนี้
ขันน้ำมนต์นี่ล่ะปู่
เราจะรวยใช่ครับพรุ่งนี้เราจะรวยไปด้วยกัน
อ่ะลูกสิขอหลักหน่วยเด้อปู่เด้อ
ครับสาธุสาธุ
ของ รางวัลที่หนึ่งลูกสิขอหลักหน่วยเด้อปู่เด้อ
เริ่มแล้วนะคะ หลักหน่วย ของรางวัลที่หนึ่งนะคะ
อ่ะต่อไปหลักหน่วยนะครับ
หน่อยกันเนาะ
อ่ะ
ตอนตอน
ได้ศูนย์นะ
เห็นเป็นตัวไหนเนาะ มาแล้วมาแล้ว
อืมได้แล้ว
อ่ะตัวแรกได้แล้วครับ
หลักหน่วยครับ
ตัวแรกได้แล้วนะคะ
หลักหน่วย
เอ้ย เป็นอะไรเนาะนี่เนาะ
เลขตัวไหนเนาะ
คือวงกลมจุดจริงดิ่งเลย
อู้ เอ้า
หลุดหลุด
หลุด เอ้า
โอ้
หลุดแล้ว
แตกบ่ครับ
หลุดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาไปต่อได้
แตก
อืม
เนาะ
ต่อให้เป็นสภาพเดิมได้ ตามที่เห็น
ต่อได้บ่ครับว่า
สองกัน
หลักสิบนะฮะ
หลักสิบมาลุ้นไปด้วยกันเนาะ
เอาวันที่หนึ่งลูกที่ขอรักสิบเด้อปูเด้อ
อ่ะต่อไปเป็นหลักสิบ
รางวัลที่หนึ่ง
ขอหลักสิบนะคะทุกท่าน
ครับ มาแล้วหลักหน่วยต่อไปเป็นหลักสิบนะครับ
ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ จะได้ไหมจะได้ไหม
มีไหมยกกับ กระดาษมี
ได้
เลย
หกสี่ หนึ่งเก้ากับสาม
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว หวยอีกแล้ว
เลขฝัน
มาแล้วมาแล้ว
หกห้า
ที่ถูก บนล่าง
อืม
เห็นเป็นตัวไหนเนาะ
หกหรือเก้าเนาะ
ท่านผู้ชม ชมอยู่เนาะ เห็นเป็นตัวไหนพิมพ์เป็นตัวนั้น
อย่าบอกว่าแปด
มาบอกกับเอสหน่อยด้วย
เป็นเลข
อ่ะหลักสิบมาแล้วครับ
สวย
ค่ะหลักสิบ
หลักสิบมาแล้ว
ตัวนี้เป็นตัว
มาแล้วนะคะ
อืม
นี้เป็นตัวไหนแล้วเนี่ย
กลมๆต่อไปหลักดูอาจารย์
แต่ดูเป็น
อืม
เลขหกหรือเลขเก้าเนาะนี่เนาะ
หก
สวยงาม
อ่ะ
กับเก้าตัวเดียวกันแล้วเป็น
ไม่เก้าก็หกละอ่ะ
ไม่เก้าก็หกครับตัวนี้
กลับลง ค่ะ
หนึ่ง
ดูอาจารย์วางก่อนปึ้
หก
งอ่ะ
อันนี้หลักสิบนะคะเนาะ
เป็นหกครับ
อาจารย์วางเป็นหกนะครับแต่ว่า
หก
ก็อย่าลืมกลับหัวด้วยเนาะ
ดูศูนย์เก้าตัวเดียวกันเนาะ เดี๋ยวเอสเอสดูตัวเลข
ศูนย์หกนะครับหรือว่าศูนย์เก้าก็ได้
ดูดูในกล้องจะเป็น
อะไร
ต่อไปก็จะเป็นหลักร้อยนะคะ
ขอหลักลอยเด้อปูเด้อ
เป็นหลักหน่วยเนาะ
หลักร้อยครับ
ต่อไปเป็นหลักร้อยเนาะหลักหน่วยหลักสิบไปแล้วต่อไปเป็นหลักร้อย
หลักร้อยครับ
หลักร้อยและหลักสิบนะคะเนาะ
จ้ะ
ไม่
ลงแล้ว
อืม อืมเป็นเจ็ด
หนึ่งหรือเจ็ด
อืม
อ่ะเริ่มติดแล้วหลักร้อยเริ่มติดแล้วครับ
อืม อืม
ใจเย็นๆนิดหนึ่งเนาะหลักร้อยเริ่มติดแล้ว
มาแล้ว
อ่ามาแล้วครับผม
อ่ะมาแล้วหลักร้อย
เอฟซีเห็นเป็นตัวไหนเนาะ
หลักร้อยมาแล้วครับ
คุณประกายทิพย์ ส่วนความพักดีสาธุสาธุ
อืม
เจ็ดเนาะ
เป็นเจ็ดเจ็ดเลข
เป็นเจ็ด ในกระใน
โอ้ยลูกหลาน
ผ้าแดงๆนะอาจารย์ดูเป็นเจ็ด
อะไร อืม
เป็นเจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดกับหนึ่งมันเดียวกันอยู่แล้วเนาะ
ศูนย์หก
ศูนย์นะ
เจ็ด
ได้ครบทั้ง
เจ็ดหก
หรือ
สองตัวสาม
ศูนย์
ศูนย์
ตัวแล้วนะคะ
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่
หกหนึ่ง
ศูนย์หกเจ็ดหรือว่าศูนย์เก้าเจ็ดนะคะ
ศูนย์หกเจ็ดหรือเจ็ดหกศูนย์เนาะ
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์เพราะศูนย์มันอยู่หลักหน่วยแล้ว
โอ้เจ็ดหกศูนย์เนาะผมว่า
เจ็ดหกศูนย์นะ
สี่เจ็ดเจ็ดหกศูนย์
หรือว่า
ชัดเจนเป็นตรงไหนพิมพ์พิมพ์พิมพ์ดูดิ
ไปกลับหัวหรือว่าแปลงเลขเอาเนาะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอ
ก็บัดนี้
อ่ะต่อไปก็จะเป็นสองตัวนะคะหลังจากที่สามตัวผ่านไปเนาะ
เลขสองตัว เอาหมาหิ้งเลยเด้อปูเด้อ
อ่ะรอลุ้นสองตัวนะครับ
อยากไป
อืมสองตัว
เมื่อกี้สามตัวออกไปแล้ว
บ่หลักหน่วยเด้อปูเด้อบัดนี้เลขสองตัวสิออกมาเด้อปู
ในรอบนี้
อืมหลักหน่วยสองตัวเนาะ
ต่อไปเป็นสองตัวเนาะ
ครับ
ครับต่อไปเป็นสองตัวนะครับ
สองตัวมาไวมากนะ
สองตัวมาตัวไหนเนาะนี่
โอ้รอบนี้วงใหญ่ให้เลย
เอาชัดๆเลยเนาะตรงเนี้ย
เหมือนย้ำศูนย์หรือเปล่าเนี่ย
อืม
ดู อืม
มา
นะมาแล้วครับ
มาแล้ว
โอ้ โอ้
อ่ะ
ศูนย์หรือเปล่าครับ
ตัวไหน
หรือ
หก
เนาะนี่เนาะ
หรือเก้า
อืม
ชืบอือ
หลักหน่วยสอง
อีหยังเนี่ยเอ้า
เลขอะไรเนาะ
เอฟซีเห็นเป็นตัวไหนครับ
มันมัน
หืม
เหมือนหนึ่งเหรอ
เป็นโลอาราบิก
เป็นเลขอาราบิก
ครับเหมือนเลขไทย
อ๋อเหมือนเลขไทย
คล้ายๆ
หนึ่ง
คล้ายๆเลขไทยฮะ
อีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัว
คล้ายๆหก
ครับ
ขอรับเด้อ
หกกับเก้าก็เหมือน กับเป็นสอง
ขอรับสิบปูเด้อ
เหมือนเลขเก้ากับเลขหกตรง
สิบสองตัวเด้อปูเด้อ
อืมมันม่วน
แต่ว่าเชงเลย
ย้ำหรือเปล่า
จะได้แล้วสามตัว ศูนย์หกเจ็ด
รอสักครู่นะครับ
อืมอีกแล้ว
อ่ะได้มาแล้วนะครับตัวสุดท้าย
สองตัว
สองตัวล่างได้แล้วนะคะ
ติดตัวนี้
คุณงามความดีที่ข้าพเจ้า และ ลูกศิษย์ลูกหาของข้าพเจ้าก็ดีในสถานที่นี้ก็ดี ด้วยกายวาจาใจสิ่งใดที่ข้าพเจ้า
นี่นะคะสามตัวสองตัว
มาในสถานที่นี้
โค้งสุดท้ายอาจารย์จะเด็ดนะคะ
สิ่งใดที่ข้าพเจ้า
ดูเอานะทุกท่านเดี๋ยวเราจะมาดูอาจารย์จะเด็ดเขียนให้อีกทีนะคะ
มาบอกมากล่าว มา เคารพและก็ขอด้วยคุณงามความดีสวัสดีนะพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับอาจารย์ส
สวัสดีครับ
ะ
วัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยว
เดี๋ยวมารอดูอาจารย์จะเด็ดสรุปให้นะคะ
อาจารย์สรุปให้เนาะ
อาจารย์ก็
สามตัวสองตัวนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ
มาเมื่อนี้ก็ ยินดีกับพี่กับน้องสุภูสุคนนะครับ เด้อที่มา
ค่ะ
ครับ ฝันด้วยอ่ะ
อ่ะรีบดู
อืม
อาจารย์มีความฝันด้วยนะงวดนี้
รีบดูครับแบตกำลังจะหมดแล้วครับ
อันนี้ชอบ
ฝันเห็นสร้าง
อาจารย์ยัน
หกหกเก้าเก้า
แอน การคันบ่คันบ่คันบ่มาคันบ่มาตัวนี้ก็ เนี่ย คันคันเบิ้ลคันเบิ้ลบ่เกินนี่หรอกคันบ่เบิ้ลก็มานี่เลย
ครับ หกหกเก้าเก้าแล้วก็หก
อ
แมนเพราะว่าแมน
เก้า
ืม
ครับผม
ค่ะ
นี่แหละอาจารย์ก็เลยบอกว่า
มันอยู่ด้วยกัน
จะเบิ้ลนะ
ด้วยกัน
หกเก้านะคะ
ครับ
แมน
หกหกเก้าเก้าแล้วก็หกเก้า
กลับก็ได้ ให้หกหกก็มากลับ
สองตัวครับ
อืม
เก้าเก้า
แมนอันนี้เลขชอบของอาจารย์ซื่อๆเลยเลยเป็นเลขเป็นเลขชอบเลขฝันแมนอาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์ก็เลยฝากนะ
เลขความฝัน ครับผม
ฝันสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
วงกลมให้เน้น
เลขตัวเด่น
วงกลมให้คือหนึ่งเก้าครับ
ๆโอ้หนึ่งเก้า
ครับหนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
ครับ
ค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
ตัวเด่น
แมนอาจารย์ฝันเห็นกับฝันพอดีก็อาจารย์ในความฝันเนาะอาจารย์ก็
ครับ
เลขรับนี่นี่แหละเลขที่ว่างามนะคู่นี้แหละนี่แหละคู่นี้กับนี่แหละ
ตัด
หนึ่ง
ตัดเอาเนาะ
แมนตัดเอา
เก้า
ตัด
ค่ะ
ศูนย์
เล่นเอา
หนึ่งเก้าศูนย์ตัดเอา
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหก
อาจารย์
นะคะ
ศูนย์เนาะ
ก็เลยว่าแมนแต่ว่า
ครับเอาตัดเอาตัดเอา
เอาเนาะ
อันนี้เพราะว่าบนยังได้เลข
ชอบสุด
อาจารย์ก็แต่ว่าอาจารย์งวดนี้อาจารย์ก็ชอบยุคเก่านะชอบอยู่เอามา
อืม อ่ะ วงปากกาแดงให้เรียบร้อยนะคะ
มาหลายตัว
เก้าเก้า
แต่ว่าอาจารย์
แล้วก็หกเก้านะคะ
อาจารย์ไม่อยากวงขันวงแล้วมันกำลังเลขมันอ่อน
หา
เพราะว่าขันวง
อืม
หลักหนึ่ง
อันนี้เลขมันงามทุกตัวแหละแต่ว่าขันวงปรับเลขกำลังตัวอื่นมันอ่อน
อื
มันอ่อนเลยเพราะว่า
ม แต่ว่าชอบสุดก็คือหนึ่งเก้าศูนย์นะคะ
บางทีเขาจะ บางทีไปคัดออกอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปส่องดูชัดๆนะคะ
ครับ
อ่ะ แคปหน้าจอกันเอานะคะ
อ่ะเอฟที่แคปลิสหนึ่ง
แคปนะคะทุกท่านอ่ะหนึ่ง
อ่ะรีบแคปรีบแคปรีบแคป
อาจารย์ก็ให้
สอง
หนึ่ง
เป็น
สามแคปนะคะ
สองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ้าวแคปแล้ว
อ่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา
อาจารย์ถือตัวเลขสองตัวขึ้นเลยครับ
อวยชัยให้ทุกท่านนะคะ ได้โชคได้ลาภกันทุกทุกท่านนะคะ
สองสามตัว ขึ้นเนี่ยแหละครับโอเค
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะนี่แหละนะครับคือเลขอาจารย์จเด็ด